ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้อง
ได้พอดีเลย
พอได้นะโอเคแจ๋ว เดี๋ยว
เลี้ยวหรือว่าไปไหนเนี่ย
ซ้ายพายซ้ายก่อนพายซ้ายให้มันเลี้ยวออกไปหาคุณเฮง พายซ้าย พายซ้ายพายซ้าย พายซ้ายให้มันหมุนไงให้มันหมุน
โอเคโอ้ยเจ๊หมูเก่งมากเฮีย
ว่าง่ายว่ะอันนี้ไม่ยาก
นี่เฮียดูดิ
นะอันนี้ง่ายว่ะ
ตกลงเลี้ยวหรือจะไปไหนเนี่ย
แค่นี้ไงช้าๆปล่อยลอยก่อนเพราะว่าเขาจะพาดูปูม้า
ก็มัน
เอาหมุนไปอีกหมุนไปอีกให้มันไปหัวเรือมันไป
ไม่หมุนน่ะ
แนวเรือคุณเฮงอ่ะ
เรานั่งเราลอยอย่างนี้แหละมันร้อนเฮียไม่ต้องหันหน้าไป
ไปนู่นเนี่ย
เนี่ยเข้ารูเข้ารู รูไหนวะ
นั่นน่ะซ้ายมืออ่ะ เป็นซอยเข้าไปอ่ะ
นู่นเหรอ ใครพายช้าเลี้ยงเบียร์เย็นนี้นะ
สบาย
สบายไปแล้วนะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองไปรอดไปรอดหันหน้ามา หนึ่งสองเอารอให้หญิงก่อนไหม
ไม่ต้องรอไอ้นั่นเขามากับอีกคนนึงเขามากับคนชำนาญ
เขามากับคนทำงานเขาเร็วกว่าเราแน่นอน
ไอ้เราอ่ะมันไม่ชำนาญ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
คุณถ่ายไหมคุณไม่ต้องพายผมพายเอง เฮ้ยคุณเองแม่งแซงแล้ววะ อะไรวะ
ไม่พี่ไม่ได้ถ่าย
อะไรวะ
เบียร์ฟรีวันนี้ได้กิน
อะไรวะ อะไรวะคุณเองแม่งแซงไว้
เอาหันมา เฮ้ยมาหันไปหนึ่งสองสาม หนึ่งเดี๋ยวใกล้ๆหน่อยหนึ่งสองสาม โอเค เนี่ย เดี๋ยววิดีโอดีกว่า
คุณถ่ายวิดีโอให้หน่อย เอากล้องหน้านี่แหละ ส่งไปแชร์ด้วยนะ
วันนี้เรามาเที่ยว
พายเรือเข้าชมป่าโกงกาง
เข้าชมป่าโกงกางนะคะ
ที่เกาะมะพร้าว
เกาะมะพร้าวค่ะ
อะไรคุณเอง
เรือโกงกางคืออย่างนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ อะไร อะไร
ว้ายตัวอะไรอ่ะ
ไหนไหน ไหนตรงไหนอะไม่เห็นมีเลย
นี่ไง
ไหน
นี่อะไรเนี่ย
อ๋อตะกรวดมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เฮียน่ากลัว
เอ้ยท่อนไม้ เอาออกไปไกลมันหน่อย
ขวามือขวามือ
อ๋อท่อนไม้ท่อนไม้
เดี๋ยว
ไม่มันมีท่อนไม้มีท่อนไม้
เฮ้ยเฮียเขามาขวาให้มาทางขวา
รู้แล้วมันหลบไอ้ท่อนไม้ไง
แม้เมื่อกี้แค่ถ่ายรูปเอง
เฮ้ยออกเฮ้ยพายซ้ายอย่างเดียว
ฮะ
ออกขวาอย่างเดียวพายซ้ายพายซ้าย
เอามันไปนู่นว่ะ
เดี๋ยวผมคาดเองผมคาดเองคุณพายไปเถอะผมคาดเองผมคาดเองคุณพายซ้ายไว้เรื่อยๆ
ซ้ายเหรอ ไปซ้ายถูกแล้วใช่ไหม
ถูกถูก
มันจะเร็วเกินแล้วเฮีย
รู้แล้วรู้แล้วคุณยกพายได้แล้วให้ผมพายจ้วงก่อน
ซ้ายหรือขวาเฮีย
ต้องขวาเพราะว่าน้ำมันแห้งคุณเห็นป่ะ
หมูขวา หมูขวาใช่ไหม
ไม่คุณเฉยๆคุณไม่ต้องแล้วเพราะเร็วไปเดี๋ยวไปชนเรือคุณเองเขา
อ๋อหมูไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องไม่ต้อง
เย้
คุณนายหน่อย
เหมือนชำนาญเลยหญิง
ถ่ายรูปไปไหนแล้ว โอ้ไม่เห็นละ
นี่ เห็น ทำไมมันถ่ายไม่ได้วะ
ครับเดี๋ยวตามไป
อ้าวทำไมไม่ไปวะ
คุณดูลิงดูลิง
เฮียไม่ให้หมูพายแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพายได้แล้วพายเริ่มป่ะ
อ้าว
อ่า
เฮียพูดใหม่นะเมื่อกี้วิดีโอยังไม่เสร็จเลย
อ่า
หนึ่งสองสาม
<laughs> วันนี้มาพายเรือป่าโกงกางที่เกาะมะพร้าว
ของอินทมระฟาร์มค่ะ
อินทละ
อินทระฟาร์มค่ะ
แหมอินทามละ
อันนี้คือป่า โกงกางนะคะ เรามีเพื่อนร่วมขบวนอีก2ลำค่ะ เร็วๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวแม่งโดนกล้องเว้ย
เหนื่อยแล้วค่ะ คนข้างหน้าถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะ เฮียว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่ามันโดนกล้อง
ถ่ายรูปนะเฮีย
อือฮึ
อีกที โอเค ช่วยได้ละอ่ะ แล้วหมูจะต้องข้างไหนเนี่ย
ซ้าย
ซ้ายเหรอ งงกับข้างว่ะ
ไม่ตอนนี้หัวเรือมันออกซ้ายมากเกินไป เขาให้ชิด
เฮียเดี๋ยวนี้เราเก่งแล้วนะเฮียหมูอ่ะ
อันนี้ไม่อันนี้มันง่ายอันนี้พายง่าย
ไวหน่อยเดี๋ยวเสียเบียร์เยอะนะ มัวแต่ถ่ายรูป
<laughs>
เบียร์หลายลัง มัวแต่ถ่ายรูป
เอ้ย อย่าให้มันออกอย่าให้มันออกซ้ายอ่ะเขาบอกให้ชิดขวาไว้
โอเค
เขาบอกว่าข้างซ้ายมันตื้นคุณ
อืม
เดี๋ยวไอ้ท้องเรือไปเกยสันดอนแล้วมันจะไอ้นั่น
เดี๋ยวปิดกระเป๋าแป๊บนึง
หืม
นะเอามันจะไปชนเขา
เฮ้ยเดี๋ยวจ้วงขวา คัดขวาไว้พายขวาข้างเดียว
ก็เก่งแล้วนะเนี่ย
เก่งเก่งผมไป
แต่ไปบอร์ดไอ้นั่นอ่ะ
มัวดู ฮะ
ตั้งแต่ไปบอร์ดอะไรบอร์ดอ่ะ
SUP board
ก็บอร์ดน่ะ ก็เลยพอจะรู้ไง
<laughs> แหมพอจะรู้คุย
ก็พอจะรู้จริง เฮียทำอะไร
ผม
เฮียไม่ต้องทำมากเฮีย
โทรศัพท์ มันเปียก
กลัวเดี้ยง
ไม่มี โอ้ยกินไปเยอะตอนเที่ยง เฮ้ยแต่อร่อยนะคุณนะที่นี่นะ ที่นี่อร่อยใช้ได้ใช้ได้ คุณจ้วงก่อนนะผมจะเอาโทรศัพท์ผมใส่ถุงกอบแกบ
ได้ได้ได้
นะ
โอเค
คุณจ้วงไปก่อน เดี๋ยวขอโทรศัพท์ใส่ถุงกอบแกบก่อน <laughs>
เอาตายละทำไงวะเนี่ย
เอา
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ดูดิคน
ชนแน่ชนแน่
คู่นี้นะคะ ใช้เมียพายค่ะ
โอ้ ว่า
คู่นี้นะคะผัวพายให้ดูสิคะความต่างของเรานะคะ
โอ้ย เดี๋ยวสิรอเดี๋ยวเฮ้ยต้องออกขวาไว้ชิดขวา
ทิศโน้นเขาให้ไปทางโน้น
ไม่โอ้โหน้ำเต็มเลยเปียกหมดแล้ว
อะไรเฮีย
เนี่ยผมอะข้างหลังอะ
เอาไม่เปียกอ่ะ
มันขึ้นพายมาทำไมมันของคุณเฮงขึ้นไหม
ขึ้นอยู่แล้วเฮียมันขึ้น
ตอนยกพายอะมันก็แฉะ
ไม่รู้ใครจะเสีย
ต้องยกไว
ใครจะเสียม้าไม่รู้นะ
พี่หมู เฮียเฮีย
เฮ้ยระวังไปชนเขานะช้า
ทำไงเนี่ย
เอาพี่หมูหันหน้ามาก่อนแป๊บนึง
ๆล้อก็อย่าพายดิปล่อยไว้เฉยๆ
เฮียเฮียเฮียหันมาฟังพี่หมูดิ โอเค
<laughs> เยี่ยม
เราจะพายไปด้านในนี้ค่ะโดยปกติแต่นี่น้ำลงมากเราไม่สามารถพาย
เฮ้ยพายซ้ายพายซ้ายพายซ้าย ไอ้พายขวาพายขวาขอโทษทีพายขวาพายขวาจ้วงดิจ้วงขวาจ้วงขวา
เออให้เฮียเขาพายให้คนเดียวอ่ะ
จ้วงขวาจ้วงขวา อย่าไปผลักก้นเรือเขาคุณ <laughs> อย่าไปผลักก้นเรือเขาเดี๋ยวเขาเป๋ไปนู่น
เราไม่รู้ กลัวชนเขาไง
เดี๋ยวเขาเป๋ไปนู่นอ่ะ
หญิง
เรือหญิงอะพายคนเดียวเลยเหรอสองคนอ๋อ
ได้ คนทำนาการ
อึดอัดกับเสื้อว่ะถอดกัน
คุณป้าแล้ว ป๊าป๊า เยอะๆนะ ทำท่าพายทำท่าพายแป๊บนึง
แหมตั้งภาพหน้าดูนะ ไม่เห็นพายเลย เฮียทำอะไร
ต้องรอไปเดี๋ยวไปชนเรือเขา
พี่หมูเดี๋ยวเพื่อนเรียกเพื่อนมากันนั้นเลยอ่ะ
ไหนอ่ะอยู่ไหน
<laughs>
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแต่สวยให้คุณถ่ายภาพหน่อยดิคุณบรรยากาศมันสวยคุณเห็นเปล่า
ไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยไม่นี่ไงข้างหน้าเราเนี่ยสวย
อ๋อให้ถ่ายภาพเหรอ
เออถ่ายภาพเก็บไว้หน่อย
ก็กลัวมันจะตกไงเรื่องของ
อ๋อไม่มันก็ค่อยๆคุณไม่ต้องไปจับพายคุณจับกล้องให้ดีๆกล้องคุณมันกันน้ำคุณไม่ต้องไปกลัวหรอกแต่
ใช่ มันเป็นดินไอ้น้ำไม่นี่ด้วย
คุณไม่ต้องพาจับพายคุณถ่าย ภาพโอ้ยสวยว่ะตรงเนี้ย
ถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ
ถ่ายภาพก่อนก็ได้แล้วถ่ายวิดีโอด้วยก็ได้
เป็นแนวนอนเลย เฮ้ย ทำไมน้ำมันเข้า
ฮะเข้าอะไร
กระโปรง
<laughs> อ๋อมันต้องโดนนิดหน่อยอ่ะ
เปียก แต่เราจะถ่ายรูปเรา
ได้ก็เซลฟี่เอา เออคุณเด้งให้ผมหน่อย <laughs> เออแจม
เอียงเอียง ไอหมูถ่ายเฮียอย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ยอย่าอันตรายเดี๋ยวเรือล่ม คุณใช้เซลฟี่เอาไม่ต้องหันมา
อย่างนี้
เออก็คุณเซลฟี่เอาอะเอาแล้วคุณไม่เอาไม่เห็นด้วยกัน
ก็คนเดียวบ้างเห็น
อืม
หนูจะนอนแล้วก็
<laughs> แจ๋ว
เรามีคนพายให้ค่ะ สบายมากเลย
เออวันนี้พายง่ายนะ
เรามาเที่ยวที่ป่าโกงกาง
เออ เกาะมะพร้าว
เกาะมะพร้าวค่ะ
อันนี้ทะเลนะครับไม่ใช่น้ำแม่เกาะไม่ใช่แม่น้ำลำคลองนะครับอันนี้ทะเล อันนี้ทะเล อันนี้ทะเล
ทะเลยาวมากเลยค่ะ หิวอะไรไหมคะ
<laughs> ไม่หิวเลยครับ
เอาแบบนั้นดีกว่า โหต้องพายไหมเนี่ย
ไม่ต้องคนเดียวสบาย มันไม่หนักคุณน้ำมันไม่มีคลื่นไง
อันนี้เอาแอป
<laughs>
โอ้ถ้าแอปไม่จ๋า แต่สวย
ได้ครับ
เนี่ย5 ป๋องแล้วนะ
อะไรนี่ผมนำอยู่
ป๋อง5 ป๋อง
อันนี้ผมนำอยู่นะ
ให้เฮียรีบกลับลำเลยตอนนี้ต่อให้
เนี่ยอันเนี้ยผมนำอยู่นะ
ต่อให้ก่อนนะเที่ยวนี้นะ
เฮ้ยไม่สงสัยจะไม่นำ
พร้อมยังพร้อมยังเขากำลังกลับลำแล้วกลับลำ
ยัง ยังไม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮีย
กลับลำก่อน
ยัง เดี๋ยว เอาได้หาดูกว่าจะหมุนเรือได้
แล้วไปหมุน
บึ้จมบึ้จมบึ้จมบึ้
ระวังเรือระวังเรือ
สี่คันเลยสี่คนเลย
แล้วหมุนยังไงวะเฮีย
เฮ้ยขวาดิพายขวาพายขวา
พายขวางงเบอร์
เดี๋ยวมันหมุนไม่ทันไปเข้าป่าแล้ว
อ้าวอ้าว
อ้าวไม่ทันแล้ว
อ้าว
เอาลาไว้เอานาเอาพายลาไว้เอาพายลาไว้
เฮ้ยทำไงวะ
เอาพายลาไว้เอาพายลาไว้ แล้วก็จะเริ่มใหม่เริ่มใหม่หมุน พายก็พายถอยหลังพายถอยหลัง
พายไงวะ
นี่ไงก็ดันไปข้างหน้าดิ
ไม้พายอะค่ะไม้พายพายไปหน้าอย่างนี้ค่ะถ้าจะถอยหลังพาย
คุณเฉยๆโอ้ยคุณพายไม่ถูกเฉยๆอยู่เฉยๆ
พายไงวะ งง พายแค่ว่าคนเดียว
มัน
แล้วทำไงเนี่ย
ก็หนูนั่งเฉยๆเดี๋ยวมันก็กลับแล้ว นี่ไงมันก็กลับข้างแล้ว
ได้แล้ว
ไป
แล้วหมูพายขวาหรือซ้าย
ขวาขวา
งงพายขวาหรือซ้าย
เฮ้ยแต่คุณได้ถ่ายภาพไหมสวยว่ะ สวยสวยสวย
เราจะงงว่าขวาหรือซ้ายแค่นั้นนะเฮีย โหต้องพายข้างนี้แล้วเนี่ย
ใช่ใช่เพราะมันเป๋เข้าฝั่งแล้ว
ตอนนี้ยังเก่งกว่าเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนพายไม่ไปเลยคุณเฮง
ก่อนหมุน
เมื่อก่อนนะผมพายกันชั่วโมงหนึ่งไม่ไปไหนเลย
เมื่อก่อนวนอยู่กับที่
ตอนนี้ดีขึ้น
มันเป็นธรรมชาติดีนะ
แต่ในเนี้ยสวยนะคุณเฮงนะ จริงเสียดายวันนี้น้ำมันลดเข้าไปข้างเลือข้างในยิ่งสวย
พี่หมู
และคุณเฮงอันนี้มันไม่ใช่น้ำจืดนะมันทะเล อันนี้มันทะเล
Action
เอ้ เออ
ไปเฮีย เราแพ้ไม่ได้นะ5 ป๋องเมื่อกี้เราได้แล้วเอา
อะไรตอนนี้ผมนำแล้วตอนนี้ตีคืนมา7 ป๋อง
เฮีย7 ป๋องเหรอเดี๋ยวรอแป๊บเปิ้ลจะเอาลังหนึ่ง
อันนั้นแน่
เฮียลังกำลังมาแล้วนะเฮีย
แหมคึก คึกคึกคึก
เฮีย
ฮะ
ดูก่อนแรงลังหนึ่งกำลังมาบอกแรงบอกลังหนึ่งปุ๊บมาเลยเห็นป่ะเฮีย
อะไร เฮ้ยระวังนะชิดขวาเดี๋ยวมันเกยสันดอน ให้มาซ้ายไว้เนี่ย
เฮียบอกลังหนึ่งเป็นไงแรงมาเลยแรงมา
อัน นี้ผมเปิดโอกาสนะกลัว
แรงมาจ้า แรงมาแล้วนะจ้าดูคนไทยจ้า
คุณเฮงก็ไปติดสันดอนเนี่ย
อื
1 ลังนะคะ
ม อือหือแรงดีจริง
หล่อจัง
อันนี้หมูไม่ได้พายนะเฮีย
ไม่ต้องเดี๋ยวคนเดียวง่ายกว่า
เฮียหันมา
เลย <laughs>
แต่ไม่เห็นว่าสวยหรือไม่สวย
ถ่ายไปข้างหน้าดิคุณดูอุ้ยเนี่ยอย่าให้มันพ้นโค้งคุณรีบถ่ายข้างหน้าถ่ายภาพนิ่งอ่ะ อันนี้ก็ได้ถ่ายเซลฟี่ไปก่อน
ปูวางนานอย่าง
เฮียเมื่อยไหม
ไม่เมื่อยมันเบาแรงมันไม่มีคลื่นไงถ้ามีคลื่นมันก็เหนื่อย ไปอันนี้มันไม่มีคลื่นแต่เราไม่แบบบางทีเราจ้วงผิดจ้วงถูก
เขาก็มาวางอวนในนี้ค่ะเขาก็จะได้ปูได้ปลาค่ะ แล้วช่วงน้ำลงค่ะเขาก็จะมาเก็บหอยค่ะ ก็สามารถหาหอยได้เป็นหอยแครงมันค่ะ
คุณเองชิดซ้ายไว้คุณเองเดี๋ยวติดสันดอน
สวยจริงๆนะ
ชอบมากเลยบรรยากาศ
โอ้ตรงนั้นสวยมากเลย
สวยมาก
เขาจะไปฝั่งไหนนะ
ไม่รู้ตามเขาไปให้เขานำไป
ถ่ายหลายช็อตมากเลย
ดี
นะ
ถ่ายไว้เยอะๆ
นะคะ ไม่เป็นไร เรามีคนพายอยู่ข้างหลังค่ะ เหนื่อยไหมคะ
<laughs> โอ้ยสบายมาก <laughs>
ดีมากเลยจ้า หัวเรือขอนั่งสบายๆถ่ายรูปนะคะ
เอาเลย ถ่ายรูปเยอะๆหน่อยวิวมันสวย วิวจัดเต็ม
นี่คือป่าโกงกางนะคะ นี่เขาจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ตรงนู้นก็สวยนะคะ
สวย
ที่เขาเรียกทะเลอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงภูเก็ตฝั่งนี้ ก็น่าจะอันดามันนะ
นี่เราอยู่ภูเก็ตค่ะ เกาะอะไรนะคะ
เกาะมะพร้าว
มะพร้าววันนี้กินมะพร้าวไปหนึ่งลูก อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เรามาเยี่ยมชมป่าโกงกางนะคะ คณะของเรามี3 ลำค่ะ ตอนนี้หัวเรือนั่งสบายมากเลยนะคะ ไม่ได้พายค่ะถ่ายรูปอย่างเดียว อุ๊ยอะไร
ปลา
มีปลา
โอ้ยตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่
กระโดดมาให้เราตกใจเล็กน้อยนะคะ
<laughs>
ชิลมากเลยค่ะ ถึงตรงนี้เราก็จะวนกลับแล้วนะ
เข้าไปถ่ายรูปโอ้ยตรงนั้นสุเป็นเวิ้งนะมันสวยเฮ้ยคุณถ่ายให้ถ่ายคุณเฮงก่อนถ่ายก่อนถ่ายให้คุณเฮง
ถ่ายอยู่ค่ะ
เออ
เอาถ่ายให้เขาหน่อย วิดีโออยู่ค่ะ
เออถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ถ่ายวิดีโอนะคะ
ใช่แล้วจ้า
สนุกมากค่ะ
<laughs>
เสียเบียร์ลังหนึ่งแล้วนะคะคุณโล
ไม่มีไม่มี
คุณโลอย่าลืมนะคะเสียเบียร์ลังหนึ่งนะ
ผมจะหมุนแล้วนะคุณเฮงไปก่อนผมจะหมุนแล้ว
เอาต่อ
ถ่ายให้หน่อยเอาไปชนเขาแล้วนะ
เฮ้ย
เอาก็คุณช่วย
แล้วหมูต้องไปทางไหน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวคัดเอา
มาหมุนมา
เออเดี๋ยวคัดเอาเดี๋ยวนี้ชักชำนาญชักชำนาญ
คนข้างหน้าถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะ
เอาเข้าไม้แล้ว
เอาเฮียแล้วยังไงวะ โดนว่ะ
<laughs> ไม่พายถอยหลังไม่เกี่ยวกิ่งไม้เลย เอาพายสะพายซ้ายอย่างเดียวก่อนให้ออก
โอเค
โอเค
ชอบว่ะบรรยากาศแบบนี้
เนาะ มันล่มลื่นคุณผมก็เห็นใน YouTube ไงโอ้ยล่มลื่น สวยดี
ตอนนี้เฮียเห็น YouTube ก็แบบนี้เหรอ
เออ ก็เขาพามาไงเฮ้ยเลยสนใจเว้ยอินทรฟาร์ม นะก็ดีอ่ะนะ ไปนี่ไปที่เขาไปแม่งเคยไปไม่แบบเราเคยไปเราก็ไม่อยากไปอ่ะพูดตรงๆ
แล้วมันมีลมนะ
อืมไม่แล้วมันเย็นหน่อยไงฮะ ถ้าตอนร้อนๆมาก็ไม่ไหวแล้วร้อน